มาจ้า วันนี้จะพามาทำครัวซองพุดดิ้งกันนะ ครัวซองเหลือไว้ที่บ้านอยู่ สามสี่ ชิ้น ความที่มันเป็นครัวซองค้างคืน มันก็จะไม่กรอบ ทิปเลยมาดัดแปลงเป็นครัวซองพุดดิ้งกันจ้า อันดับแรกก็หั่นครัวซองเป็นชิ้นๆ แล้วมาวางในภาชนะ จากนั้นเอาเนยใส่น้ำตาลใส่ตีให้เข้ากัน จนไม่เห็นน้ำตาลที่เป็นขาวๆนะจากนั้นเอาไข่มาสองฟองตอกใส่เนยที่มันละลายกับน้ำตาลรวมด้วยกันเลยจ้า
จน จาก
แล้วก็คนให้เข้ากันนะจนมีความรู้สึกว่าเนื้อน้ำตาลละลายลงแล้ว จากนั้นใส่นมอัลมอนด์ลงไป ใครจะใส่นมจืดก็ได้นะ ตามด้วยวิปปิ้งครีม รู้สึกว่าเวลาพากยาวๆแล้วลิ้นมันจะพัน ขอโทษด้วยนะ <laughs> ต่อด้วยผงวานิลา แล้วก็ top ด้วยลูกเกด ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ส่วนตัวชอบเลยใส่เยอะๆ เอาเนยที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมา ตามช่องๆของครัวซอง จากนั้น top ด้วยส่วนผสมที่เราผสมก่อนหน้านี้ ส่วนตัวชอบฉ่ำๆเลยราดหมดเลยจ้า เข้าเตาอบออกมา โอ้โห น่ากินมากเลยอะรอให้ครัวซองพุดดิ้งเย็นลงก่อน เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันจ้า บ้านใครที่ซื้อครัวซองมาเยอะๆ แล้วกินไม่หมด เอามาทำขนมลดความอ้วนแบบนี้ได้นะ ใจนะว่าลดความอ้วน <laughs> ผู้ท้าทายความอร่อยเขาบอกว่า
อร่อยมากๆครับ